สวัสดีครับครับก็ต้องขอกราบสวัสดี คุณลุงคุณป้าและคุณน้าคุณอาด้วยนะครับ และสมาชิกท่านใดที่ติดตามทาง YouTube นะครับ ไม่ว่าจะเป็นผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนะครับ ก็ขอกราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ ครับวันนี้นะครับก็เป็น EP ที่ 5 นะครับ ผมจะ ประมวลผล 3 ตัวตรง ชุดเต็มนะครับกับ 2 ตัวบนชุดเต็มให้ท่านดูเลยนะครับว่า สูตรและหลักการที่ผมคิดไม่ว่าจะเป็น EP 1 EP 2 EP 3 และ EP 4 เราจะมาประมวลผลวันนี้เลยนะครับ ว่าได้อะไรนะครับ ครับเพื่อไม่เสียเวลานะครับ ก็ พาท่านไปดู ปักหลักก่อนนะครับ เพราะว่า ปักหลักเนี่ยก็ทำเสร็จหมดแล้วนะครับ สำหรับท่านใดที่ติดตามผมนะครับไม่ว่าจะเป็น EP 1 นะครับ EP 2 แล้วก็ EP 3 นะครับ แล้วก็ EP 4 นะครับ อันนี้เป็น EP 5 นะครับ ก็จะเอาสูตรทั้งหมดเนี่ย มาคัดวิเคราะห์ให้ท่านดูนะครับว่า จะได้เลขอะไรบ้างครับ เราจะใช้โปรแกรมคำนวณเลยนะครับ ผมจะใช้เด่น แต้ม110หน่วย 8 ตัว แล้วก็แต้ม10หน่วย 8 ตัวนะครับ แล้วก็แต้ม10หน่วย 8 ตัวเลยนะครับ ไอ้7ตัวเลยนะครับ แบบนี้หลักร้อยก็ 8 ตัวเหมือนกันครับ ทั้งหมดเนี่ย มาใช้สูตรและหลักการนะครับว่า จะผ่านหรือไม่นะครับ ทีนี้สูตรและหลักการเนี่ย ถ้าผมไปคำนวณให้ท่านดูว่า ผมเองก็เป็นพิมพ์ลำบากนะครับพิมพ์ช้านะครับไม่ว่าจะเป็น110หน่วยเนี่ย เราคำนวณเป็น3ตัวตรงนะครับ ก็จะได้ผลลัพธ์ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวพาท่านดูแป๊บหนึ่ง ผมถ่ายไว้แล้วนะครับ ตัวจะเล็กนิดนึงครับเดี๋ยวผมขยายท่านดูนะครับ จาก8สูตรเนี่ยหลักร้อยผมใช้8ตัวนะครับ หลัก10 8ตัว หลักหน่วย10ตัว แล้วก็10หน่วยก็7ตัวนะครับ แล้วก็แต้ม110หน่วย เพื่อเป็นแนวทางนะครับ จาก8สูตรนะครับ ถ้าสูตรใดไม่ผิดเลยนะครับ ก็3ตรงนะครับ ในงวดนี้ครับ อยู่ในนี้ครับ ถ้า มองไม่ชัดอีกก็ต้องขออภัยนะครับ ผมเองก็พยายามขยายท่านนะครับ นี่ครับจาก8สูตรถ้าไม่มีสูตรใดผิดนะครับ รวมทั้งหมด79ชุดนะครับ สำหรับ3ตัวบนตรงๆนะครับ จากวิเคราะห์สูตรในหลักการที่ผม แต้ม110หน่วยแต้ม10หน่วยหรือว่าปักหลักร้อยปักหลัก10ปักหน่วย เรามีวิเคราะห์แล้วนะครับ2ตัวจะได้27ชุดเน้นตรงๆครับ27ชุดตรงๆนะครับ แล้วก็3ตัวก็ ใส่ปักนะครับก็ประวัติที่ผ่านมานะครับ จะถูกไม่ครบ นะครับ ทุกสูตรนะครับเพราะว่า สูตรใดสูตรหนึ่งอาจจะมีผิดพลาดได้นะครับ สูตรใดสูตรหนึ่งอาจจะ ผิดพลาดได้ เราเลยต้องใช้เยอะๆนะครับ ไม่ว่า ตัวกันบางทีไปเข้าตัวกันเนี่ย บ่อยที่สุดนะครับ เราก็เลยต้อง ใช้8ตัวไปเลยนะครับวิเคราะห์จากสูตรนะครับ ก็จะได้ประมาณ97ชุดนะครับสำหรับ3ตัวบนตรงๆนะครับ ถ้าไม่มีสูตรไหนผิดนะครับ แล้วก็2ตัวบนนะครับในวันนี้นะครับ เป็นเพื่อเป็นแนวทางนะครับเพราะว่าผมจะใช้สูตรแต่ละการ คัดสรรหาให้เหลือน้อยชุด ไม่ว่าจะเป็นดับพิฆาตหรือว่าคู่ดับคู่ทาง หรือว่า คู่โต๊ดนะครับเราก็จะมาตัด ให้เหลือน้อยชุดพอดีนะครับ สำหรับท่านใดที่ มีแนวทางอยู่แล้วก็ดึง2ตัวนะครับชุดนี้ไปเล่นดูครับ ได้ขนมกินแน่นอนครับ27ชุดครับ ทีเนี้ย ผมทำคลิปเหนื่อยมากครับทำทั้งหวยทั้ง หลักการทีนี้ผมก็จะหลับ <laughs> พูดไปจะหลับครับ นี่ครับ ตรงนี้ต่อเตอร์เสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวก็ เอามาแบ่งปันให้ท่านนะครับวันนี้ก็ขอแบ่งปันเฉพาะ สูตรปักหลักนะครับหรือว่า ประมวลผลให้ท่านดูนะครับว่าปักหลักที่เราคิดคำนวณ ผ่านอุปสรรคมาหลายสูตรหลายรายการมาพอจะได้ เลขเด่นทั้งหมดนี้นะครับ เราก็กลัวครับเราก็เลยต้องเอาเลขกันไปด้วยนะครับตัวเลขก็เลยเยอะหน่อยนะครับแต่สำหรับสมาชิกครับเดี๋ยวผมวิเคราะห์ให้เหลือน้อยชุด กว่านี้นะครับกว่านี้ สูตรโปรแกรมเนี่ย เราเองก็ คัดสรรหามาให้กับท่านเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นแต้ม110หน่วยหลักการเยอะแยะครับ แต่เราเอามาใช้แค่8หลักการเท่านั้นนะครับ นะครับ ถามว่าเปอร์เซ็นต์หลุดไหมมีครับ8สูตรนี้เดิน8ตัวมีเปอร์เซ็นต์หลุดนะครับสำหรับท่านใดที่คำนวณหวยเป็นนะครับเพราะว่าสูตรต้องมีถูกมีผิด ไม่ว่าเราจะหยิบจับอะไรถ้าดวงเราไม่ดีก็ แทบจะ ผิดพลาดไปหมดครับ ผมจะทำพูดอะไรนึกไม่ออกนะครับนี่ก็ขอขอบคุณ สมาชิกทุกท่านนะครับขอพักผ่อนหน่อยนะครับเพราะว่า เร่งทำ3ตัวโต๊ดครับใช้หลักการใหม่ ครับหลักการใหม่ 1,500 กว่าสูตร 1,600 กว่าสูตรครับ โคตรเหนื่อยนะครับ เลือดตาแทบกระเด็นครับนี่ครับ3ตัวตรงเนี่ยชุดเนี้ย97ชุดเนี่ยเดี๋ยวผมจะ มาวิเคราะห์เป็นชุด A ชุด B นะครับไม่ว่าจะเป็นเอาดับ3ตัวโต๊ด6กลับนะครับมาตัดทิ้งนะครับแล้วก็คู่ฐานคู่โต๊ด มาตัดทิ้งนะครับ ก็จะเหลือน้อยชุดสำหรับสมาชิกนะครับ แต่วันนี้ก็จะแบ่งปันให้หมดนะครับ ก็ เพื่อเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับก็ ท่านใดที่มี สงสัยว่าชุดนี้ไปทำยังไง วิเคราะห์ยังไงนะครับวิเคราะห์กันดูแล้วนะครับก็เราตรงนี้มาใส่ในโปรแกรม คำนวณเลขนะครับไม่ว่าจะเป็น ผมมีโปรแกรมเยอะแยะมากมายครับ อันนี้ก็คิดง่ายดีครับ แค่เราเอาตัวเลขที่เราคำนวณมาใส่ หรือว่าโปรแกรมนี้ก็ หลายหลักการนี้ครับไม่ว่าจะเป็น110 100หน่วย10หน่วยนะครับ เด่นแยกหนึ่งเฉพาะนะครับคู่ดับคู่ทาง โปรแกรมนี้ตัดได้หมดนะครับ ก็ฝากด้วยนะครับก็ ชุดสรุปนะครับแปลสูตรถ้าแปลสูตรไม่มีสูตรไหนผิดนะครับ อยู่ในนี้นะครับอยู่ในนี้ก็ ไปวิเคราะห์ไปดึงดูครับว่า ส่วนนี้มันเน้นตรงๆนะครับมีผิดพลาดได้นะครับก็อย่าเล่นเยอะนะครับเดี๋ยวผมจะวิเคราะห์แล้วก็ ปิดประตูความเสี่ยงไว้ให้ท่านเป็นชุด สรุปนะครับชุดนี้ก็ให้ท่านดูเพื่อเป็นความบันเทิงนะครับ หรือว่า ความบันเทิงนะครับดูไปคร่าวๆนะครับ แต่ก็ลงทุนได้นะครับตัว5 บาท10 บาทครับเพราะว่า เราต้องภาวนาว่าสูตรไม่ผิดเลย8สูตรนะครับเราก็ จะประสบความสำเร็จนะครับครับวันนี้ก็ต้องขอกราบสวัสดีทุกท่านเลยนะครับ ไม่ไหวนะครับ จะหลับนะครับ สวัสดีครับ